อ๋อแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนเจ้าสาวนอกจากกั้นแล้วนะคะถ้าจะมีเกมให้เล่นควรคิดเกมมาก่อนอย่าไปคิดหน้างานเพราะว่ามันแป๊กมาแล้วหลายคน เออแต่แต่ก็ควรถามนะว่าเจ้าบ่าวเช่นแบบเฮ้ยหนึ่งกูไม่ใช่แนวแบบเต้นนะมึงห้ามให้กูเต้นหรือสองแบบเฮ้ยกูไม่ร้องเพลงก็ห้ามให้ร้องเพลงอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องขอเหอะของเราอีกครั้งนะคะวันนี้คอนเทนต์ที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือเพื่อนเจ้าสาวหรือว่า bridesmaid on duty แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องฝากช่องก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมีของมาแจกเรื่อยๆแล้วก็รับรองว่าคอนเทนต์ที่เราจะเอามาฝากกันนะคะก็แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ว่าที่เจ้าสาวแล้วก็ว่าที่เจ้าบ่าวทุกคนควรรู้ค่ะโอเคแต่ว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเราปล่อยคลิป ทีม Decoration Summer Sunday ซึ่งคุณมีนกับคุณแนนก็น่ารักมากๆนะคะให้รางวัลเป็นช่อดอกไม้มูลค่า ห้าพัน บาทนะคะซึ่งวันนี้ผู้โชคดีของเราก็คือ เย้ ยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีเฮ้ยซึ่งพูดถึงช่อดอกไม้เจ้าสาวอ่ะมันก็ลิงก์กับคลิปนี้ลิงก์ยังไงอ่ะพี่ชัยไม่เห็นสคริปต์ก่อน
เพราะว่าเพราะว่า
จริงๆก็คือช่อดอกไม้เจ้าสาวนอกจากจะเอาไว้เปิดตัว เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วหรือว่าเอาไปให้แบบเจ้าบ่าวถือไปรับเจ้าสาวแล้วเนี่ย
เอาไปปลูกป่ะ
เออเอาไปปลูก เชี่ยแม่งหลายมุกเหลือเกินงงไม่มันก็เอาไว้โยนให้เพื่อนเจ้าสาวในงานได้แบบที่พี่ชายบอกแต่ก่อนที่เราจะพูดถึงหน้าที่ของเพื่อนเจ้าสาวนะคะว่ามีอะไรบ้างซึ่งเหมารวมถึงการเป็นหน้าไม้ในการรับช่อดอกไม้ด้วยเออเราต้องมาคุยกันก่อนว่าเฮ้ยมันจำเป็นไหมว่าต้องมีเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวคือมันชอบมีเพื่อนที่จะจัดงานแต่งแล้วก็มาแบบเฮ้ยมึงเฮ้ยมึงคือกูต้องมีเพื่อนเจ้าสาวป่ะวะอ่ะคำตอบ
มึงมีเพื่อนก่อนหรือเปล่าตัวมึงเนี่ยมึงถามกูยังกูอยากคบมึงไหม
โอ้ยกูไม่อยากคบมึงหมายถึงมึงอ่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าว่าไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะคะการมีเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยมันเป็น optional คือเป็นทางเลือกของเจ้าบ่าวเจ้าสาว คือต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ขนบธรรมเนียมประเพณีไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดคือถ้าบ้านเราบ้านเขาไม่ถือแล้วอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของ preference เป็นความชอบของเราจะมีไม่มีก็ได้ก่อนเนาะพอมันเป็น optional ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีแต่ทำไมคนถึงนิยมมีกันนะคะก็ต้องบอกว่าก่อนวันงานเองหรือว่าในวันงานแต่งเองเนี่ยตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยมันจะยุ่งมากพี่ชายเนาะและยิ่งยิ่งเข้าใกล้วันงานก็ยิ่งโลกนะคะเพราะฉะนั้นก่อนวันงานเนี่ยหน้าที่เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยสามารถเป็นคนที่เข้ามาช่วยตัวเราสมมติว่าเราเป็นเจ้าสาวสมมติปุ้ยเป็นเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเข้ามาช่วยคิดได้ว่าเฮ้ยมึงมันมี item อะไรอีกที่แบบมึงอาจจะตกหล่นไปเช่นแบบเฮ้ยชุดมึงเรียบร้อยหรือยังชุดงานเช้าชุดงานเย็นเอ้ยแล้วแบบ hairpiece ล่ะของที่ต้องประดับที่ผมเอ้ยแล้วของแบบเครื่องเพชรมึงไปรับมาแล้วหรือยังคือเขาจะเข้ามาช่วยเหมือนแบบ manage ได้ว่ามีอะไรบ้างที่เรายังขาดตกบกพร่องหรือว่าเราคนเดียวคิดหรือแบบอ่ะตัวเจ้าบ่าวช่วยคิดเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เหมือนมีคนมาช่วย cross check มาช่วยดูอีกทีนะคะว่าตกหล่นตรงไหนอีกบ้างและที่สำคัญในวันงาน คือวันงานเนี่ยตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองก็จะยุ่งมากกับการแต่งหน้าทำผมแต่งตัวอยู่บนเวทีพิธีการเนาะแล้วก็ในหัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยส่วนใหญ่คือได้ยินมาทั้งหมดก็คือ blank คือแม่งจำอะไรไม่ได้ยกตัวอย่างงานพี่สาวเรา วันนั้นเป็นงานแรกที่เราสองคนน่าจะเคย run งานงานแต่งเออด้วยกันเออตอนนั้นพี่ชายดูแบบ light and sound ว่าน้องปุ้ยดูพิธีการ น่าจะสักสิบสอง สิบสามปีมาแล้วก็คือพี่สาวแม่งกำลังจะสวมแหวน หันมายิ้มหวานให้น้องปุ้ยไว้จำได้เพราะน้องปุ้ยอยู่ข้างเวทีน้องปุ้ยคะแหวนหาย กัดฟันคือแหวนแม่งมีแต่กล่องแต่แหวนจริงๆไม่อยู่ในพานนี่เชื่อตอนนั้นก็ตกใจมากประเด็นก็คือตอนนั้นคุณแม่พี่เขยเอาไปเก็บไว้ให้เพราะว่าตอนแรกอะพานมันจะต้องวางไว้ทั่วไปถูกปะก็กลัวว่าแหวนมันจะหายก็เลยเก็บไว้ให้ทีเนี้ย อันเนี้ยมันจะเป็นมันจะเป็นสิ่งที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนนั้นนะไม่มีเวลาคิดหรอกแต่ว่าเราควรจะ assign เพื่อนเจ้าสาวสักคนว่ามึงมึงเป็นคนดูพานแหวนนะเฮ้ยมึงดูพานสินสอดนะเพราะฉะนั้นก่อนถึงเวลาที่แบบ นายพิธีก็คือพิธีกรงานเช้าเขาประกาศว่าอ่ะเดี๋ยวถึงเวลาสวมแหวนนะครับจะได้มีคนที่รู้ว่าเอ้ยในพานแม่งมีแหวนอยู่แล้วอ่ะเป็นต้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าในวันงานอ่ะเพื่อนเจ้าสาวอ่ะจะมีคือแง่มีประโยชน์อะแหละเออก็คือด้วยประการราชนีนะคะแล้วก็การมีเพื่อนเจ้าสาวมันจะช่วยทำให้วันงานเนี่ยมัน smooth มากขึ้นเพราะว่านอกจากบนเวทีพิธีการอย่างเมื่อกี้ที่พูดแล้วเนี่ยการดิวกับสถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือสถานที่จัดงานแต่งดิวกับทีม decoration นะคะดิวกับ organizer หรือ planner เนี่ย มีเพื่อนเจ้าสาวก็จะเหมือนเป็นแบบ center ง่ายๆคือนอกจากถ้าอีเวนต์ว่าเรามีเพื่อนเจ้าสาวก็ตามเราควรเลือกเพื่อนที่เราไว้ใจ แล้วมาเป็นแม่งานให้เรา
หรือญาติอ่ะ
เราเราใช้ตัวแทนเป็นคำว่าเพื่อนเจ้าสาวละกันอาจจะเป็นเพื่อนจริงๆก็ได้หรืออาจจะเป็นญาติก็ได้เราควรมีเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเป็น main หลักอย่างน้อยสองคนคนนึงเนี่ยอยู่ติดตัวเราเพราะวันนั้นเราไม่ได้ถือมือถือตัวเจ้าสาวเองไม่มีมือถือไว้กับตัวหรืออีเวนต์ว่ามีอาจจะไม่ไม่ว่างเพราะว่าทาปากอยู่อะไรแบบเนี้ยคือไม่ว่างเพราะฉะนั้นมีคนนึงตัวติดกับเราเพื่อเป็นคนรับสารมาว่าเราต้องการอะไรแล้วก็ไปสั่งงานคนอื่นต่อซึ่งคนอื่นในที่นี้ก็คือ main contact เป็นเพื่อนเจ้าสาวอีกหนึ่งคนที่ไอคนเนี้ย ต้องรู้จักทุกคนเลยนะคือต้องรู้จักทีม decoration รู้จักทีมช่างภาพรู้จักทีมสถานที่เออเขาจะได้แบบเหมือนจ่ายงานต่อได้แล้วก็เป็นคนคุมภาพรวมของงานทั้งหมดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เราพูดในเคสกรณีที่ว่า จัดงานแบบที่ไม่ได้จ้าง organizer แบบ full team แล้วกันเออก็เลยอาจจะต้องมีเพื่อนเจ้าสาวที่มาทำหน้าที่ตรงนี้แต่สำหรับคนที่จ้าง planner อย่างจริงจังหรือว่ามี organizer ที่เขามากันแบบเต็มทีมแบบ สามสี่ คนเงี้ยค่ะก็อาจจะมี contact person ไว้เฉยๆสำหรับ in case ว่าเอ่อ organizer ถึงเวลาจะเปิดตัวแล้วก็ยกหูหาเออคุณปุ้ยคะช่วยรวบรวมเพื่อนให้หน่อยได้ไหมคะอ่าแค่นั้นพอหน้าที่ของเพื่อนเจ้าสาวก็จะลดลงไปก็คือมาช่วยลดภาระทางใจของเจ้าสาวในวันนั้นอะไรที่เจ้าสาวรู้สึกว่าโอ๊ยกูเครียดกูกังวลอันนั้นก็ยังไม่เสร็จอันนี้พร้อมหรือยังอะไรเงี้ยก็คือมีเพื่อนเจ้าสาวหรือว่า ญาตินะคะที่มาช่วยดูแลตรงนี้เอ่อเมื่อกี้ที่เราพูดนะคะก็เป็นสำหรับเพื่อนเจ้าสาวที่เป็น main contact แล้วกันเป็นแบบเหมือนแม่งานนะคะแต่ว่าแล้วหน้าที่ของเพื่อนเจ้าสาวคนอื่นๆล่ะเช่นเรามีเพื่อนเจ้าสาวเซแบบแปดคนสิบคนสิบห้าคนถ้าฉันไม่ใช่ main contact ล่ะหน้าที่ฉันคืออะไรนะคะ ขอแบ่งเป็นสองอย่างใหญ่ๆก็คืองานเช้ากับงานเย็นนะคะเราเริ่มที่งานเช้าก่อนหน้าที่หลักๆเลยก็ไล่ตาม sequence งานนะก็คือจะมีการตั้งขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวซึ่งจะต้องผ่านประตูของเพื่อนเจ้าสาวหรือญาติเจ้าสาวอ่ะเพราะฉะนั้นหน้าที่แรกก็คือกั้นประตูซึ่งก็จะชอบมีคนถามว่ามึงมึงเพื่อนเจ้าสาวกูเป็นเลขคี่เจ็ดคนเก้าคนกูทำไงดีมันไม่ซีเรียสขนาดนั้นทุกคนมันไม่ใช่ว่าแบบประตูนี้จะต้องมีแค่สองคนถือซ้ายถือขวาเราก็ gang up แบบอ่ะประตูนี้มีสามคนค่ะอะไรเงี้ยก็ชิลไป
บางที่เพื่อนเจ้าสาวเจ็ดแปดคนแต่ว่าที่ทางเดินมันสั้นก็กั้นแค่สองประตูหรือว่าญาติเยอะๆญาติเขาอยากจะลอกกันห้าหกประตูอย่างเงี้ยเราก็มีแค่สองเราก็แบ่งกันประตูละห้าคนประตูละสี่คนก็ได้
อืม อืม ถูกใช่คือจริงๆอ่ะการกั้นประตูแนะนำว่า ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ ห้าถึงแปด คู่อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสถานที่นะว่าแบบเฮ้ยสถานที่มันสั้นยาวอันนี้ก็คือไปดูหน้างานเอาแต่ว่าถ้าเกินแปดประตูเนี่ยอีเพื่อนที่ถือต้นกล้วยต้นอ้อยข้างหลังมึงตายไปแล้วนะ
ห้าถึงแปดกูแปดเลยเหรอวะโคตรนานเลยนะ
แปดคือส่วนใหญ่แม่งจะชอบงี้เว้ยเซตมาสักห้าหกคู่ก่อนเสร็จแล้วก็จะมีญาติที่ว่าอ๋อเราก็เออ
อ๋ออยู่ดีในวันนั้นอยากกั้นเพิ่ม
ใช่ซึ่งสายประตูบางทีไม่มีหรือเวียนไม่ทันเขาก็จะถอดสร้อยคอที่เขา ใส่อยู่เอามากั้นเอง
อ๋อพี่ชายพี่ชายพูดถึงในแง่ของเรื่องเพื่อนเจ้าสาวคือถ้าเป็นญาติเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาอาจจะไม่ได้เตรียมตัวว่าจะมาเล่นเกมเล่นอะไรกันเขาแค่กั้นเพื่อเพื่อเอาซองเพื่อแบบสนุกสนุกแซวกันเรื่องซองแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ่ะส่วนใหญ่จะมีเกมมามาให้เล่นแล้วเอาแล้วจริงๆในฐานะเจ้าบ่าวกูไม่ได้อยากเล่นเกมแปดเกมนะ
อืม อ่ะมีเกม
กูขอเล่นสักสองสามเกมสามเกมคือแม็กละ
เออจริง
กูเกมไหนที่กูเล่นสามด่านแล้วยังไม่ได้ตัวมึงกูเลิกเล่นได้ไหม
<laughs> ก็คือกูไม่เอาตัวมึงแล้วไม่ใช่
เยอะเยอะไป
เออเออเออใช่ก็คือยิ่งนานอ่ะคือเจ้าบ่าวก็จะซกเนาะคือจะเหนื่อยเกินแล้วแล้วก็แล้วก็เพื่อนที่ที่ตั้งขบวนรวมไปถึงว่าระยะเวลามันจะกินเวลานานมากแล้วเรามีฤกษ์อยู่ฤกษ์สวมแหวนฤกษ์อะไรคือถ้ามันโฟลว์ตรงกั้นประตูนานเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างแบบเสียขบวนไปหมดอ๋อแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนเจ้าสาวนอกจากกั้นแล้วนะคะถ้าจะมีเกมให้เล่นควรคิดเกมมาก่อนอย่าไปคิดหน้างานเพราะว่ามันแป๊กมาแล้วหลายคน เออแต่แต่ก็ควรถามนะว่าเจ้าบ่าวเช่นแบบเฮ้ยหนึ่งกูไม่ใช่แนวแบบเต้นนะมึงห้ามให้กูเต้นหรือสองแบบเฮ้ยกูไม่ร้องเพลงก็ห้ามให้ร้องเพลงอะไรเงี้ยอ่ะอันที่สองนะคะก็คือการถือหอยเฮ้ยทุเรศปะวะถือสังทุกคนตั้งใจทำไมพี่ชัยไม่แก้อ่ะคือเวลาถ้ามีพิธีไทยก็จะเป็นแบบรดน้ำสังเวลารดน้ำสังเนี่ย
ไม่วะ อ๋อไม่เคยเจอ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวอยู่ที่ต่างถูกป่ะมันก็จะมีแขกเวียนมาทางนี้แล้วก็ออกไปทางนั้นเพราะฉะนั้นจะต้องมีเพื่อนเจ้าสาวที่อยู่ฝั่งนึงแบบเอาสังที่มีน้ำอยู่แบบเชิญค่ะอ่ะอันนี้เป็นสังที่มีน้ำเสร็จแล้วอีกฝั่งนึงจะต้องเป็นคนที่รับสังกลับที่เป็นสังไม่มีน้ำก็คือควรจะต้องมีสองคนนะคะจะได้โฟลว์ได้แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คืออ่าถ้าเป็นพิธีจีน อ่ายกน้ำชาหรือว่าพิธีไทยที่เป็นแบบของรับไหว้ก็จะต้องมีคนสักสองคนอย่างน้อยนะคะเพื่อที่จะคนแรกเนี่ยเป็นคนส่งถาดน้ำชาให้แล้วก็รับกลับส่วนคนที่สองจะเป็นคนที่ ส่งของรับไหว้ให้ผู้ใหญ่เช่นผ้าเช็ดตัวจานชามทัพเปอร์แวร์อะไรก็ส่งไปแล้วรับของที่ผู้ใหญ่ให้เป็นของขวัญกลับมาพร้อมจด
อืม
ว่าคือส่วนใหญ่คนจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคนนี้คือจะต้องมีปากกาแล้วก็ถ้าง่ายสุดเป็นสติกเกอร์ อืม
อืมสติกเกอร์อะไร
สติกเกอร์แบบที่เป็นแท็กเออแปะ
อ๋อแปะชื่อว่าอันนี้ของใครอ๋อไม่อย่าลืม
ใช่ใช่มันจะง่ายมากเลย
เฮ้ยแล้วถ้าเป็นถ้าผู้ใหญ่ให้เงินน่ะก็เป็นเพื่อนคนนี้เก็บเหรอ อย่างนี้อย่างนี้ควรให้เป็นญาติไหมเอาจริงๆพาน
ใช่ ต้องเป็นเพื่อนที่ไว้ใจได้ เออแล้วก็จดเขียนชื่อเสร็จปุ๊บแบบอาโก้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแปะป๊าบลงไปเพราะว่าตอนที่ทำพิธีกันอยู่บ่าวสาวไม่รู้หรอกว่าสร้อยทองเส้นนี้ใครให้มาคือตอนหลังวันงานเราก็คงไปเจอญาติๆอีกเราก็อยากจะขอบคุณว่าเอ้ยขอบคุณมากเลยวันนั้นที่มาร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็ควรจะจดแล้วก็ถ้าสมมุติว่ารายชื่อยกน้ำชาเรายาวมากๆเช่นโอ้โหเจ้าบ่าวญาติเยอะแสดเราก็ญาติเยอะเหมือนกันเราควรมีแบบสักสองกะนะสงสารเพื่อนคือหมายถึงว่ามันจะเมื่อยมากเพราะว่าเขาต้องนั่งพับเพียบและอยู่หน้ากล้องหน้าเขาก็คือต้องพร้อมอ่ะไม่ใช่แบบมึงมึง เนี้ยเออก็คือต้องต้องสวยต้องเก๊กนิดนึงเออเพราะฉะนั้นก็มีให้เขาสักสองกะสลับหน้าที่กันก็ได้นะคะมาถึงหน้าที่ของ bridesmaid ในงานเย็นอ่ะก็ไล่ตามโฟไปอย่างแรกก็คือจะต้องมีคนที่อยู่ที่โต๊ะเอ่อ reception นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำหน้าที่หลักๆสองอย่างก็คือแจกของชำร่วยแล้วก็รับซองซึ่งอันนี้แนะนำให้มีสักสองกะเหมือนกันเพราะว่าเอ่อบ่าวสาวเนี่ยส่วนใหญ่จะมายืนที่ backdrop ช่วงประมาณหกโมงพิธีจริงจะเริ่มประมาณทุ่มครึ่งอันอันนี้เอาเป็นแบบ standard นะคะเพราะฉะนั้นในชั่วโมงครึ่งเนี้ยเพื่อนที่มานั่งที่โต๊ะเอ่อ reception ของเราอ่ะเขาจะไม่ได้คุยกับคนอื่นในงานเลยก็
ไอ้ไม่คุยไม่ไรกูต้องเยี่ยว
เออ
กูต้องไปฉี่
ต้องฉี่บ้างต้องกินบ้างเออเพราะฉะนั้นแนะนำให้แบ่งเป็นสักสองกะกะหนึ่งก็สี่สิบห้านาทีแล้วก็ที่สำคัญพอถึงเวลาเปิดตัวทุ่มครึ่งเนี่ยเราต้องคิดไว้เลยเราต้องคิดนะคะว่าถ้าเพื่อนเราไปเปิดตัวซะแล้วหมดโต๊ะ reception เนี้ยใครจะมานั่งเพราะว่ามันคือซองในในงานแม่งเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาแล้วก็คือเพื่อนบอกว่ามึงไปเปิดตัวโกยกันไปเปิดตัวออกมาทีเอ้า ที่โต๊ะ reception ไม่มีคนนั่งอยู่เลยเอออันนี้อันตรายมากเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วจะ assign ให้กับญาติหรือว่าเจอหลายงานแล้วเป็นเลขาคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานกันมาช้านาน ไว้ใจได้มานั่งแต่แต่แนะนำให้เป็นญาติ
เออคำถามเนี้ยคำถามสำคัญเลยว่าทุกคนที่มาในงานเราก็สำคัญหมดถูกไหม
ถูก
แล้วเราจะเปิดตัวเราจะไม่ให้เขามาเห็นเราเพราะเขาต้องไปนั่งเฝ้าซองมันจะดีเหรอหรือว่ามันมีวิธีจัดการยังไงบ้าง
ไม่ได้อยู่ อ่ะได้อันนี้เป็นอีก option ที่เจอบ่อยก็คือแบบที่พี่ชายบอกอยากให้ทุกคนอยู่ในงานตอนที่เราเปิดตัวตอนที่เราสัมภาษณ์ตอนที่เราคุยกันเพราะฉะนั้นก็ซองทุกอันเทใส่กระเป๋าไปเลยหรือถ้าว่างวิ่งไปเก็บที่เซฟในห้องบ่าวสาวอันนี้ก็มีเหตุการณ์นี้เหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นไม่รับซองบางคนก็คือไม่รับซองแล้วอีกเลยคือใครมาทีหลังก็เอามาเอามายื่นเอามายื่นให้แบบน้องชายน้องสาวพี่ชายพี่สาวยื่นให้ญาติปล่อยยาวเลยก็ได้เหมือนกันหรือกลับมาตั้งใหม่หลังจากที่แบบเข้าช่วงแบบ
อ๋อแปลว่า คุยเล่นสัมภาษณ์ตัดเค้กที่แบบไม่ไม่ได้ซีเรียส
เออคุยเล่นแล้วบางคนก็อาจจะแบบ อ่ะไม่ไม่ได้ซีเรียสแล้วก็อาจจะมีทีเนี้ยอาจจะกลับมานั่งแค่สองคนจากเดิมอาจจะมีคนที่ reception สักสี่คนเงี้ยก็เหลือสองคนก็พอเออประมาณนั้นนะคะเปิดตัวบ่าวสาวนะคะก็คือยืนเป็นสองข้างทางแบบที่พี่ชายพูดตอนแรกก็เวลาบ่าวสาวเปิดประตูออกมาปุ๊บก็จะมีเพื่อนสองข้างทางฝ่ายหญิงฝั่งนึงฝ่ายชายฝั่งนึงก็ทีนี้จะโปรยดอกไม้โปรย confetti ที่เป็นกากเพชรอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็หน้าที่อื่นๆประปรายนะก็จะเป็นแบบอ่ะเชิญพวงมาลัยเวลามีประธานเชิญแชมเปญแบบชัยโยชัยโยอ่ะนอกจากนั้นก็จะมีหน้ามารับช่อดอกไม้หลายงานมากนะคะเป็นพิธีกรอันนี้บอกเพื่อนเจ้าสาวหลายๆคนและตัวเจ้าสาวเองด้วยไปเตรียมกันไว้ซะหน่อยคือหลายงานแม่งกร่อยมากเวลาแบบอ่ะเชิญเชิญเพื่อนเจ้าสาวนะคะที่ยังโสดอยู่หรือว่าวันนี้ไม่ได้โสดโสดแค่วันนี้ก็ได้เชิญมาด้านหน้ากริบไม่มีใครมาจริงๆแล้วมันก็มันก็มีหลายช้อยส์นะเช่นแบบถ้าสมมติตัวเจ้าสาวบอกว่าเออก็กลัวเพื่อนๆเคอะเขินสมมติถ้าเรารู้ว่าสไตล์ว่าแบบเราเป็นเด็กเรียบร้อยกลุ่มเราแบบไม่น่ามีใครออกมาก็เลือกไปเลยก็ได้ว่าแบบเฮ้ยเราอยากให้ช่อดอกไม้เพื่อนคนนี้เราอาจจะไม่ต้องโยนเราอาจจะแบบนำเข้าว่าแบบวันนี้เจ้าสาวก็เตรียมช่อดอกไม้ไว้ให้เพื่อนที่แบบเป็นคนสำคัญในชีวิตบลาบลาถูกปะเราก็นำเข้าเป็นการแบบมอบช่อดอกไม้ไปเลยหรือบางทีจักไม่สวยเจ้าสาวใส่ชุดที่โชว์จักแต่แบบไม่อยากทำท่านี้อ่ะ
ฮะ จริงเหรอมีเหรอ
มีเยอะแยะเพราะฉะนั้นน่ะอาจจะแบบเลือกไปเลยก็ได้ว่าจะให้เพื่อนคนไหนหรืออีกช้อยส์นึงไม่โยนดอกไม้ให้เป็นแบบถือช่อดอกไม้แล้วเป็นริบบิ้น เป็นสิบสิบเส้นแล้วก็ให้จับเอาใครได้ริบบิ้นที่มันผูกกับช่อดอกไม้ก็ได้ช่อดอกไม้นั้นไปอ่ะสรุปก็คือตอนรับช่อดอกไม้เป็นหน้าที่สำคัญของเพื่อนเจ้าสาวและขอความกรุณานะคะทุกคน ไปช่วยรับเถอะอ่ะต่อไปจะหมดแล้วหน้าที่เต้นเปิด after party
มีด้วยเหรอ หน้าที่เชี่ยอะไรวะเนี่ยเต้นเปิดนะเขาให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเปิดกัน
เจ้าสาวเขาเขินที่จะเต้นคนเดียวก็จะชอบมีแบบลากเก้าอี้ให้เจ้าบ่าวนั่ง เพื่อนบางคนก็มีหน้าที่แบบไปขึงไว้อะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เจ้าสาวไม่เต้นคนเดียวเจ้าสาวก็มีทีมแต่เขาก็จะใส่ชุดที่เด่นกว่าเพื่อนไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอถามก่อนทำไมต้องเต้น
เอามันก็แล้วแต่มันเป็นแบบ preference
อ๋อคือเต้นเพื่อเป็น moment คือเป็นการโชว์ถูกไหมเป็นการแสดง
ใช่ใช่ใช่เหมือนเป็นการโชว์เปิดตัวแบบ
อ๋อไม่ใช่ว่าอยู่ดีเออโอเคเข้า ใจ
after party จะเริ่มแล้วมันก็แบบดิมไฟลงแล้วก็มีเพื่อนแบบเจ้าสาววิ่งออกไปแบบลากตัวเจ้าบ่าวมานั่งอาบูเจ้าสาวก็แบบเออเปิดตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่คือเต้นก็น่ารักเออมันก็เป็นแบบ
อ๋อ อ่ะบูสต์ความคึกคัก ของแขก
preference ว่าแบบเราอยากเต้นหรือเราไม่อยากเต้นหรือแม่งจะเราแค่เดินแบบถือแบบกระบองไฟเดินเข้ามาเปิดงานก็ได้มันก็แล้วแต่
กระบองไฟคืออะไรมึง
<laughs> กระบองไฟ
insert ภาพแล้วมึงไป search หาให้กูด้วยนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ะสุดท้ายก็คือมอมเหล้าเจ้าบ่าวหน้าที่เรา ทีนี้อีกคำถามยอดฮิตเฮ้ยมึงเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวต้องเท่ากันไหมวะนอกจากจะเป็นเลขคู่เลขคี่แล้วคือกูต้องเท่ากันไหมมันไม่ต้องทุกคนคือถ้าสมมตินกปุ้ยมีแบบเพื่อนเจ้าสาวสิบคนเงี้ยกูเลือกมาแล้วแล้วสมมติอ่ะพี่เกียรติแฟนมีเพื่อนเจ้าสาวยี่สิบห้าเอ้ยเพื่อนเจ้าบ่าวยี่สิบห้าคนเงี้ยเราไม่ได้จำเป็นต้องแบบขยายเพื่อนเราให้เท่าเขาหรือเขาจะต้องแบบทริมเพื่อนเขามาแบบลดลงมาให้เท่าเรานะคะจริงๆแล้วเอ่อเราควรจะไว้ใจช่างภาพคือเราอาจจะมี concern สองอันในจำนวนที่มันไม่เท่ากันคือหนึ่งเฮ้ยแค่ถ่ายรูปเราไม่สวยไม่ balance นะคะอันเนี้ยเราต้องไว้ใจช่างภาพเขาเขามี experience มีมีประสบการณ์อยู่แล้วว่าจะจัดยังไงให้มันสวยอ่ะกับอีกอย่างนึงคือตอนเดินเปิดตัว แต่ซึ่งเราพูดกันไปแล้วว่ายี่สิบห้าคนก็ไม่ต้องมาเปิดตัวกูหมดไงก็อาจจะลดจากยี่สิบห้ามาเหลือสิบให้เท่าเพื่อนเจ้าสาวแล้วก็จับคู่กันก็พอเพราะว่าด้วยเอ่อ costume หรือว่าด้วยดอกไม้ที่ติดหน้าอกอะรู้อยู่แล้วว่ามึงเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวไงอยู่เป็นเพื่อนเจ้าสาวไง
แต่ถ้าปกติผู้ชายผู้ชายมันไม่ได้เพื่อนเยอะคือหมายเพื่อนเยอะแต่ไม่ได้มีใครสนใจว่าจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหรอกทีนี้ถ้าเพื่อนเจ้าสาวเยอะแล้วผู้หญิงเยอะ
อ่ะ
ผู้หญิงอ่ะถูกทริมออกได้เหรอสมมุติว่าจะเข้าแถวเปิดตัวบ่าวสาวเข้างานเพื่อนเจ้าบ่าวมีแค่สี่แต่เพื่อนเจ้าสาวมีเจ็ดอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ไม่ทริมเพื่อนเจ้าสาวออกแต่จะไปลากผู้ชาย สักคนที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเหมือนกันหมายถึงว่าที่เป็นคนรู้จักและสนิทกับเจ้าบ่าวเหมือนกันแต่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวบอกมึงมาช่วยยืนหน่อยเติมให้เต็มแถวหน่อยอีกสามคนอ่ะอย่างนี้ทำได้โอเคทีนี้สุดท้ายแล้วชุดต้องเหมือนกันไหมคือเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ยอย่างที่บอกบางคนก็ เงินเยอะโปรยไปเลยมึงตัดสูทให้เหมือนกันอ่ะอันนี้ก็เคยเจอหรือเคสว่าแบบเอ้ยกูกูชิลเดี๋ยวเจ้าบ่าวกูใส่สีที่เด่นกว่าพวกมึงมึงก็ไปใส่ดำไปเลยหรือมึงใส่น้ำเงินไปเลยเป็นสูทสี standard ที่ทุกคนควรมีเพราะฉะนั้นเพื่อนเจ้าบ่าวเนี่ย ค่อนข้างน้อยเหมือนกันที่จะเจอว่าตัดสูทเหมือนกันเป๊ะแต่ว่าอาจจะมีแบบผ้าที่แบบเสียบไว้เป็นคลิปสีเดียวกับชุดเพื่อนเจ้าสาวให้รู้ว่าอ๋อนี่เพื่อนเจ้าบ่าวก็เป็นผ้าชิ้นเดียวกับที่ตัดชุดเพื่อนเจ้าสาวส่วนชุดเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยแบ่งเป็นสองกรณีนะคะกรณีแรกคือชุดงานเช้ามันจะมีแบบไทยจ๋าหรือจีนจ๋าอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเช่าเช่นเช่าชุดไทยหรือเช่าชุดจีนเป็นกี่เพ้าหรือว่าอาจจะเป็นแบบชุดสากลคือเช่นแบบตัวเจ้าสาวไม่ได้ใส่ไทยหรือจีนเลยเป็นชุดแบบสากลสีขาวเรียบๆลูกไม้อะไรเงี้ยก็อาจจะเช่าหรือว่าตัดชุดเพื่อนเจ้าสาวได้เหมือนกันซึ่งอันเนี้ยก็ apply กับงานเย็นด้วยงานเย็นส่วนใหญ่แล้วมีสองแบบก็คือให้ผ้าไปและให้เพื่อนไปตัดเอาตามแบบที่ตัวเองชอบขอให้เป็นผ้าพับเดียวกันจะได้เป็นสีเดียวกันหรืออีกแบบนึงก็คือแบบเอ้ยบอกไปเลยว่าเนี่ยเดี๋ยวซื้อชุด ไซส์เออร้านนี้ให้ทรงนี้เลยนะไปวัดตัวกันแล้วกันแล้วเดี๋ยวตัดให้หรือสั่ง เอส เอ็ม แอล มาซึ่งเออมันก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกันการตัดผ้าพับเดียวกันก็เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยก็จะได้ชุดในแบบที่ตัวเองใส่แล้วมั่นใจเนาะเพราะฉะนั้นน้องปุ้ยคิดว่าไม่มีถูกไม่มีผิดควรคุยกับเพื่อนเจ้าสาวก่อนเช่น เอ่อรูปร่างเพื่อนแต่ละคนมันมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการบังคับให้บอกว่ายูใส่ชุดทรงเนี้ยเหมือนกันเช่นเฮ้ยมึงทุกคนใส่คล้องคอนะแล้วเปิดหลัง เออแล้วผ่าสูงคือคือถ้าเป็นน้องปุ้ยหลังมีสิวสมมุติเราหลังมีสิวเนี้ยเฮ้ยเราก็ไม่อยากเปิดหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเออไม่มีถูกไม่มีผิดแต่ว่าควรคุยกับเพื่อนทุกคนให้เข้าใจตรงกัน
คนที่ไม่อยากเปิดหลังพลิกชุดมาเป็นเปิดหน้าแทนได้ไหม
เอ้ยได้อยู่ ว้าวนี้ว้าว ข้อดีอีกอย่างนึงนะคะของการที่ชุดเพื่อนเจ้าสาวหรือเพื่อนเจ้าบ่าวเหมือนกันนอกจากความสวยงามแล้วเวลาถ่ายรูปก็คือเวลา organizer ในงานแต่งเห็นเนี่ยเขาจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยแก๊งนี้เพื่อนเจ้าสาวเฮ้ยแก๊งนี้เพื่อนเจ้าบ่าวเวลาที่มันต้องรวบรวมคนหรืออะไรเงี้ยมันรวบรวมคนกันง่ายดี ตอนนี้เรารู้ไปแล้วใช่ไหมว่าแบบจำเป็นไหมต้องมีจำนวนอะไรยังไงนะคะแล้วควรจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างมาช่วยเหลือผ่อนภาระเจ้าสาวได้ยังไงบ้างแล้วเมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วว่าชุดควรต้องเหมือนกันไหมเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะเราจะพาไปดูกันว่าร้านที่ตัดชุดเพื่อนเจ้าสาวหรือว่าร้านที่ให้เช่าชุดไทยชุดจีนหรือว่าอีเวนต์ว่าชุดแบบสากลอ่ะมันมีร้านไหนกันบ้างเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้รู้นะคะสำหรับคอนเทนต์ถัดไปว่าเราจะพาไปบุกร้านอะไรกันหรือว่าถ้าใครมีแบบหัวข้อที่อยากให้เราแบบมาอธิบายเพิ่มเติมเอ้ยตรงนี้แบบยังสงสัยอยากรู้ถ้าจัดงานเองแล้วอยากจะได้คำแนะนำนะคะหรือว่ามีร้านในใจที่อยากจะให้เราพาไปดูก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปบุกถึงที่กันค่ะ
นอกจากร้านชุดเพื่อนเจ้าสาวแล้วมีร้านสูทเพื่อนเจ้าบ่าวรออยู่แล้วด้วยแล้วก็มีของแจกด้วย
เฮ้ยเตรียมไว้แล้วโอ้ my god ของแจก
อยากได้เอง
นอกจากร้านสูทที่เราได้ดีลไว้แล้วเรายังมีคลินิกความงามกระชับต้นแขนตึงๆอ่าแล้วก็มีอีกหลายๆอันเลยที่เราจีบไว้แล้วนะคะอย่าลืมเหมือนเดิมค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบาย เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงคือไม่ว่างเพราะอาทาปากอยู่อะไรแบบเนี้ยคือไม่ว่างมึงมึงเพื่อนเจ้าสาวกูเป็นเลขคี่เจ็ดคนเก้าคนกูทำไงดีเอาสังที่มีน้ำอยู่แบบเชิญค่ะอ่ะอันนี้เป็นสังที่มีน้ำเวลาแบบอ่ะเชิญเชิญเพื่อนเจ้าสาวนะคะที่ยังโสดอยู่หรือว่าวันนี้ไม่ได้โสดโสดแค่วันนี้ก็ได้เชิญมาด้านหน้ากริบ